ขอบคุณครับ
ใช่ถ่ายด้วยกันไหมคะ
ถ่ายเรียกแคทมาถ่าย
พี่สวัสดีค่ะ
เออน้องแคทมาแล้ว
ได้ครับเอาพี่อิ๋วเชิญเชิญมากครับพี่ ได้เลยครับพี่ทำอะไร
เพราะว่าโต้งสูงกว่าพี่
ลักษณะนั้น
ลักษณะนั้น
คนรักพี่อิ๋วเหรอ
นะ อะไรอีก อ้อมนี้นะเดี๋ยวพี่จับตอนเลย
ตอนไม่ได้ผมเยอะ
ใครตอนกันแล้ว
หัวเราะดังขอดอกไม้ ขอดอกไม้ กล้องนี้ยกมือ
เลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาใหม่
ตอนตอนไม่ได้
กล้องนี้ยกมือ หนึ่งสองสามสี่เอาไม่เปลี่ยนท่าเลยอ่ะ สวยจังเลย
ตรงนั้นมีรูปเราอ่ะมีรูปเราอยู่ป่ะ
ไม่มีหมดแล้วหมดแล้วขโมยหมดแล้ว
ไปไหน
ไอโซไอโซป้ายบ้านไง
โอ้ยมันโคตร
ยืนอ่ะให้ยืนแล้วก็ถ่าย
เดี๋ยวให้เขาถ่ายฉากแต่งงานเหรอ แต่งงาน ใครเป็นบ่าวใครเป็นสาว
เป็นสาวทั้งคู่
ถอยตอนนั้น ยกมือครับ ยกมือขอขอสภา
เตี้ยขอขยัน นี่นี่ วันนี้สนุกไหม
สนุก
สนุก สนุกทุกทีแหละ
ไอ้ถ่ายคลิปไปน้องมาเลย
แตงโมเหรอ เห็นไหมเขาเต็มกว่าเราอีกอ่ะ เออเต็มเชียว
ไฟมันมืดมืด
ไฟมันมืด เกิดมาตัวเตี้ยก็อย่างนี้แหละ
น้องนิ่งเลยอ่ะ